โอเค
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันนี้ที่ช่อง BLCI Channel ความรู้มีไว้เป็นวิทยาทานประสบการณ์มีไว้ถ่ายทอดนะครับ วันนี้ก็ยังอยู่ที่บ้านเช่นเคยนะครับ ป้องกันไว้ก่อนนะครับ ในเรื่องของโควิดอันตรายนะครับ เพราะฉะนั้น รักษาระยะห่างทางสังคมล้างมือบ่อยๆ แล้วก็อย่าเข้าไปอยู่ในชุมชนนะครับ ที่มีคนเยอะๆนะครับ ป้องกันไว้ก่อนนะครับ ครับมาคุยกันต่อนะครับ วันนี้ก็จะเป็นตอนสุดท้ายของบทที่ 7 แล้วครับ บทที่ 7 ในวิชาการพนักงานสัมพันธ์ หรือการแรงงานสัมพันธ์ หรือการอุตสาหกรรมสัมพันธ์ หรือ Employee Relation Labor Relation หรือ Industrial Relation เนี่ย นะครับ แล้วแต่จะเรียก วันนี้จะเป็น บทที่ 7 ตอนที่ 15 นะครับ บทที่ 7 เป็นบทที่ว่าด้วย มาตรการทางอุตสาหกรรมนะครับ ที่ทั้งสองฝ่ายใช้ ทั้งลูกจ้างใช้ ทั้งนายจ้างใช้นะครับ แล้วก็ตอนที่แล้วเราพูดถึง ผลกระทบที่เกิดขึ้นนะครับ จากการใช้มาตรการทางอุตสาหกรรม ต่อภาคสังคมนะครับ แล้วก็ผมก็เลยไปพูดถึงว่า ในการที่จะแก้ไขปัญหา ต่างๆ ในภาครัฐควรจะดำเนินการอย่างไรบ้างนะครับ วันนี้เป็นตอนสุดท้ายแล้วครับ ก็จะเป็นการนำเสนอ ข้อเสนอแนะ กับทั้งฝ่ายคู่กรณีนะครับ ก็คือฝ่ายลูกจ้างนายจ้าง หรือฝ่ายสหภาพแรงงาน กับฝ่ายจัดการว่า ในการที่จะใช้มาตรการทางอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับ ก่อนใช้ระหว่างใช้หลังใช้หรือในการใช้จะต้องเตรียมการอย่างไร นะครับ เพื่อเป็นการแก้ไขเป็นการป้องกันปัญหา หรือเป็นการลดผลกระทบต่างๆที่เกิดขึ้น วันนี้จะพูดถึงทั้งสองฝ่ายนะครับ คราวที่แล้วพูดถึงฝ่ายภาครัฐไปแล้วนะครับ ทั้งฝ่ายลูกจ้างเนี่ยนะครับ ทั้งฝ่ายลูกจ้าง หรือฝ่ายสหภาพแรงงานเนี่ยนะครับผมเน้นย้ำนะครับ อยู่เสมอนะครับ ใน ระหว่างการพูดถึงบทเนี้ยว่า ก่อนที่จะใช้มาตรการทางอุตสาหกรรมเนี่ยทั้งฝ่ายลูกจ้างหรือสหภาพแรงงานเนี่ย จะต้อง ให้แน่ใจนะครับว่า สหภาพแรงงานได้รับการสนับสนุนจากเสียงส่วนใหญ่ นะครับ จากเสียงส่วนใหญ่ก็นั่นก็หมายความว่า ได้รับการสนับสนุนจาก สมาชิกสหภาพแรงงาน สมาชิกสหภาพแรงงานแต่ละคนเนี่ยก็มีชีวิตความเป็นอยู่ไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะ มีความสามารถสูง มีเงินออมสูง มีเงินออมมาก อยู่ได้นานอยู่ได้ทน แต่บางคนก็หาเช้ากินค่ำ ถ้าขาดรายได้ไปเนี่ยก็ อาจจะเดือดร้อนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่เขาจะสนับสนุน การนัดหยุดงานเนี่ยก็อาจจะน้อยลง หรืออาจจะไม่เข้าร่วมนัดหยุดงาน ก็จะทำให้เกิดความเสียหายไม่เป็นเอกภาพนะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องสร้างความมั่นใจ ต้องให้แน่ใจนะครับ ทำความเข้าใจกับสมาชิก แล้วก็รวมทั้งพนักงานอื่นด้วยนะครับ ให้เข้าใจอย่างชัดเจนแล้วก็ได้รับเสียงสนับสนุนนะครับ ต้องพยายาม จัดหาทุนนะครับ ระดมทุน นอกจากจะมีกองทุนนัดหยุดงานแล้วเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอต้องเผื่อไว้ นะครับ ระดมทุนจากภายนอกที่ จะได้รับความสนับสนุนได้รับความช่วยเหลือ อย่างไม่มีเงื่อนไขนะครับ อาจจะเป็นจากบุคคล ทั่วไปหรืออาจจะเป็นมูลนิธิหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ สนับสนุน สหภาพแรงงานหรือการดำเนินงานของสหภาพแรงงาน หรืออาจจะจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อที่จะนำเงินมาสะสมไว้นะครับ หรือในระหว่างที่มีการนัดหยุดงานนั้นก็อาจจะจัดกิจกรรมควบคู่กันไป เพื่อนำเงินมาสนับสนุนนะครับ เพราะว่าการนัดหยุดงานนั้นเนี่ยเป็นลักษณะที่เรียกว่าภาษาอังกฤษใช้คำว่า no work no pay คือไม่ทำงานก็ไม่ได้เงิน เพราะฉะนั้นเนี่ยสหภาพแรงงานจะต้องรับผิดชอบชีวิตความเป็นอยู่ ของ ผู้นัดหยุดงานรวมไปถึงครอบครัวเขาด้วยนะครับ รวมไปถึงครอบครัวเขาด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จำเป็นจะต้องระดมทุนหรือจัดหาทุน เผื่อนะหรือเพิ่มเติมนะครับ พยายามที่จะ เก็บออมนะครับ สมาชิกแต่ละราย ก็ต้องเตรียมไว้นะครับ เผื่อมีการนัดหยุดงานขึ้นมา เราอาจจะไม่ออกเสียงสนับสนุนการนัดหยุดงาน แต่ว่าถ้าเสียงส่วนใหญ่ นัดหยุดงานไปเนี่ยเราก็จะต้องถูกกระทบด้วย เพราะฉะนั้นก็จำเป็นจะต้อง มีเงินออมเก็บสำรองเอาไว้ เผื่อ เมื่อมีการนัดหยุดงานเกิดขึ้น จะได้ไม่เดือดร้อนมากนักนะครับ ในกรณีที่มีหนี้สิน ที่จะต้องชำระนะครับ ทางสมาชิกสหภาพแรงงานซึ่งขาดรายได้หรือรายได้ไม่พอเนี่ยนะครับ ก็อาจจะต้องไปพูดคุยกับธนาคารหรือเจ้าหนี้นะฮะเจ้าหนี้เพื่อขอยืดเวลา ส่งเงิน นะครับ เพื่อที่จะผ่อนชำระหนี้เพิ่มเติมได้นะครับ อันนี้ทางสหภาพแรงงานอาจจะ จัดหน่วยงาน หรือบุคลากรซึ่งมีความรู้ทางกฎหมาย หรือทนายความของสหภาพแรงงานเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือเจรจานะครับ เรื่องของการระงับการชำระหนี้หรือพักการชำระหนี้ไปก่อนนะครับ สหภาพแรงงานต้องให้แน่ใจนะครับว่ากองทุนนัดหยุดงานเนี่ย จะมีเพียงพอ ต่อการนัดหยุดงานครั้งนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น ก็จำเป็นจะต้อง พินิจพิจารณาประเมินสถานการณ์นะครับต่างๆ โดยเฉพาะยิ่งในส่วนของสหภาพแรงงานเองต้องเตรียมการให้ดีนะครับ ต้องประเมินสถานการณ์ทางการตลาด ของนายจ้างนะครับ ว่าณขณะนั้น สินค้าของนายจ้างเนี่ยอยู่ในภาวะที่ตลาดต้องการสูงหรือเปล่า มันขาดตลาดหรือเปล่า หรือว่ากำลังขายดีหรือเปล่านะครับ ถ้า เป็นภาวะที่กำลังขายดี อันนี้ก็เป็น ข้อได้เปรียบของทางฝ่ายสหภาพแรงงานนะครับ เพราะถ้าหากว่านายจ้าง ต้อง หยุดการผลิต เพราะว่าลูกจ้างนัดหยุดงานเนี่ย ก็อาจจะก่อให้เกิดสินค้าขาดแคลน แทนที่จะขายได้ ก็ขายไม่ได้ ก็อาจจะก่อให้เกิดการขาดทุนนะครับ เพราะนี้ก็จะเป็นแรงบีบบังคับหรือผลักดันให้ นายจ้างเนี่ยมาทำความตกลง นะครับ กับสหภาพแรงงาน ได้ ดีขึ้นนะครับ ได้เร็วขึ้น เพราะฉะนั้นต้องดูสถานการณ์ประเมินสถานการณ์ ทดลองตลาดสำรวจตลาดดูก่อนนะครับ อีกประการหนึ่งก็คือต้องประเมินสถานการณ์ตลาดแรงงานนะครับ ดูซิว่าคนว่างงานเนี่ยมีมากไหม ถ้าเป็นนัดหยุดงานเอาในช่วงที่คนว่างงานเยอะๆนะครับ อัตราการว่างงานสูง อันนี้ก็ ตลาดเป็นของนายจ้างแล้วครับ ก็จะไม่งองาน เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณนัดหยุดงานก็หยุดไปนะครับ ทางฝ่ายนายจ้างก็จะไปหาคนใหม่เข้ามาทำงานแทน เพราะฉะนั้น จุดนี้ก็เป็นจุดสำคัญ ต้องประเมินตลาดแรงงานด้วยนะครับ อีกประการหนึ่งก็คือ เรื่องขวัญกำลังใจเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มลูกจ้างหรือสมาชิกที่มีความขาดแคลนมีรายได้ไม่มากนัก หาเช้ากินค่ำ หรือมีรายได้น้อย ครอบครัวก็จะลำบาก เพราะฉะนั้นก็จำเป็นต้องจัดกลุ่ม สนับสนุนขวัญกำลังใจนะครับ อาจจะออกเยี่ยมสมาชิกหรือส่งข่าวสารให้สมาชิก ครอบครัวสมาชิกได้รับรู้รับทราบว่าเหตุการณ์ขณะนี้ไปถึงไหนแล้วนะครับ แล้วแนวโน้มจะเป็นยังไงขอให้กำลังใจอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นก็ขวัญกำลังใจก็สำคัญ เพราะถ้าหากว่าทางครอบครัวไม่มีรายได้ ก็จะผลักดันให้ สมาชิกผู้นั้นเนี่ยถอนตัวออกจากการนัดหยุดงาน แล้วก็ไปทำงานกับนายจ้าง ยิ่งถอนตัวไปมากเท่าไหร่ พลังของ สหภาพหรือการนัดหยุดงานก็จะน้อยลง การนัดหยุดงานก็อาจจะล้มเหลวได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็จำเป็นจะต้องสร้างขวัญกำลังใจสร้างความมั่นใจนะครับ ส่งข่าวสารให้กับลูกจ้าง อย่าง ทั่วถึงนะครับ ตลอดเวลารายงานสถานการณ์ต่างๆนะครับ ให้ทาง ผู้ร่วมนัดหยุดงาน หรือรวมทั้ง ผู้ที่ไม่นัดหยุดงานด้วยนะครับ หรือประชาชนโดยทั่วไปนะครับ ให้ได้รับทราบ หรือเพื่อที่จะหาการสนับสนุนหาเสียงกับประชาชน เพื่อที่จะให้มาสนับสนุน การนัดหยุดงานนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องการสื่อสารก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ สหภาพแรงงานอาจจะใช้ก็คือเรื่องของการบอยคอตหรือการคว่ำบาตรสินค้านะครับ การคว่ำบาตรนี่ก็ต้องทำโดยระมัดระวังนะครับ เพราะอาจจะ กลายไป ทำละเมิดเข้า แล้วอาจจะก่อให้เกิดความเสียหายนายจ้างอาจจะฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายได้นะครับ เคยเกิดมีขึ้นนะครับในเมืองไทย สหภาพแรงงานต้องจ่ายค่าเสียหายเป็นจำนวนมาก เพราะนั้นก็ทำด้วยความระมัดระวัง ที่สำคัญคือต้องได้รับการสนับสนุนจากประชาชนนะครับ ครับนี่ก็เป็นวิธีการที่ สหภาพแรงงานหรือลูกจ้างใช้ ในระหว่างการนัดหยุดงาน หรือก่อนที่จะมีการนัดหยุดงานนะครับ ในส่วนของนายจ้างก็มีวิธีการเช่นเดียวกันนะครับ อย่าประมาทนะครับ ข้อพิพาทแรงงานนี้อาจจะเกิดขึ้นปัญหาแรงงานนี้มีอยู่ตลอดนะครับ เป็นแต่เพียงว่ามันอาจจะเป็นปัญหาที่เป็น คลื่นใต้น้ำ ถ้าเผื่อมันโผล่ขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยก็อาจจะตั้งตัวไม่ทันนะครับ เพราะฉะนั้นนายจ้างอาจจะผลิต สินค้าไว้จำนวนหนึ่ง นะครับ เพื่อเพียงพอที่จะปรับตัวได้นะครับ ปรับตัวและแก้ปัญหาได้ การผลิตไว้ในคลังสินค้าจำนวนมากนี่ก็ไม่เป็นการดีนะครับ เพราะว่า มันก่อให้เกิดความเสียหาย มีทั้งดอกเบี้ย มีทั้งอะไรต่างๆนะครับ คลังสินค้าก็แน่น เพราะฉะนั้นก็ พยายาม กำหนดจำนวนที่พอเหมาะพอสมเพื่อที่จะปรับตัวนะครับ ที่จะดำเนินการแก้ไขปัญหา โดยใช้วิธีการต่างๆนะครับ จำเป็นจะต้องแจ้งให้ลูกค้าแล้วก็ vendor หรือผู้ส่งสินค้าให้เราเนี่ย นะครับได้รับรู้รับทราบ เพื่อเขาจะได้เตรียมการ แล้วช่วยหาทางออกใหม่ให้เขานะครับ อาจจะ หาช่องทางหาทางเลือกนะครับหรือสินค้าอย่างอื่น หรือวิธีการอื่นให้กับ ลูกค้าแล้วก็ให้กับผู้ส่งสินค้า นะครับเพื่อให้เข้าใจแล้วก็ปรับตัวได้ แล้วเราจะได้เมื่อ การนัดหยุดงานสิ้นสุดลงก็จะได้กลับมาเป็นลูกค้าเป็นผู้ส่งสินค้า ให้กันและกันต่อไปนะครับ จะต้องทำการประชาสัมพันธ์แจ้งข่าวสาร ให้กับ ประชาชนและสังคมได้รับทราบอย่างต่อเนื่องนะครับ ควรจะมีการจัดการแถลงข่าว ควรจะมีการ ออกข่าวออกสื่อนะครับวิทยุโทรทัศน์สื่อออนไลน์เว็บไซต์หรือไลฟ์นะฮะ Facebook Live อะไรต่างๆเนี่ยนะครับแจ้งข่าวออกไปเป็นระยะระยะนะครับ เพื่อที่จะให้ ประชาชนได้รับรู้รับทราบความเคลื่อนไหว แล้วก็ปัญหาต่างๆและวิธีการที่บริษัทจะดำเนินการนั้นมีอย่างไร เพื่อบรรเทา ปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นที่ลุกลามใหญ่โตไปนะครับ อีกวิธีการหนึ่งนะครับเมื่อตั้งหลักได้แล้วก็อาจจะเอาสินค้านั้นไปผลิต ที่โรงงานอื่น หรือ outsource ไปหรือจ้างเหมาบริษัทที่รับเหมา ผลิต นะครับเป็นผลิตในยี่ห้อของเราในตราสินค้าของเรานะครับ แล้วก็ ใช้วิธีการต่างๆหลายๆวิธี รวมกันนะครับผสมผสานกัน ในการแก้ไขปัญหาเพราะจะใช้วิธีใดวิธีหนึ่ง คงไม่ได้นะครับ ในกรณีที่ สินค้าของเราหรือของบริษัท หรือตลาดยังไม่มีความต้องการ สินค้ามากนักนะครับหรือสินค้าคงคลัง มีขาย เพียงพอ ในระยะเวลาหนึ่งเนี่ยนะครับนายจ้างอาจจะปิดงานหรืออาจจะเป็นช่วงจังหวะ ที่ดีของนายจ้างก็ได้นะในทางกลับกันนะครับถ้าสินค้าขายดีก็เป็นจังหวะของลูกจ้างของสหภาพแรงงาน ถ้าสินค้าขายไม่ดีก็เป็นจังหวะที่ดีของนายจ้าง นะครับที่ มีสินค้าคงคลังขายไปโดยที่ไม่ต้องผลิตนะครับ ก็อาจจะทำให้ได้กำไรมากขึ้นในช่วงจังหวะนั้นเพราะฉะนั้นก็ดูสถานการณ์ประเมินสถานการณ์ดูนะครับ ที่สำคัญที่สุดนะครับเช่นเดียวกันนะครับก็ต้องสื่อสาร กับ ประชาชนนะครับ กับพนักงาน กับผู้ที่นัดหยุดงานกับผู้ที่ไม่นัดหยุดงาน กับสังคมนะครับ ที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือจะต้องประสานความร่วมมือ กับฝ่ายราชการที่เกี่ยวข้องนะครับโดยเฉพาะยิ่งกระทรวงแรงงาน หรือกระทรวงอื่นๆนะฮะที่เกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้น เรื่องการสื่อสารเรื่องการเชื่อมความสัมพันธ์เรื่องการสร้างความเข้าใจที่ดี ที่ถูกต้องนะครับ ก็จะทำให้ภาพของบริษัทนั้นเป็นไปในทางที่ดีนะครับ เพราะการนัดหยุดงานเนี่ยถ้าเกิดขึ้นสังคมมักจะมองเป็นในแง่ลบ นะครับมักจะ เห็นอกเห็นใจฝ่ายลูกจ้าง โดยจะคิดว่านายจ้างเอารัดเอาเปรียบลูกจ้างทนไม่ไหวจึงมีการนัดหยุดงานจึงมีการประท้วงเพราะนั้นนายจ้างอาจจะถูกมองในมุมลบ เพราะนั้นการสื่อสารการประชาสัมพันธ์การสร้างความเข้าใจ เพื่อที่จะรักษาภาพลักษณ์ขององค์การเอาไว้ให้เป็นบวกก็จำเป็นต้องมีการ สื่อข่าวสารมีการอธิบาย มีการแถลงข่าวมีการประชุม มีการ สร้างความสัมพันธ์ กับชุมชนนะครับ ชุมชนที่ใกล้เคียง ก็อาจจะ ต้องมีการสื่อสารมีความสัมพันธ์กำนันผู้ใหญ่บ้านนายอำเภอ หรือจังหวัดนะครับ ต้องเข้าถึงนะฮะต้องอธิบาย ให้ความรู้ความเข้าใจนะครับ แล้วก็ชุมชนที่อยู่โดยรอบเนี่ย ก็อาจจะมีการตั้งม็อบอาจจะมีใช้เครื่องขยายเสียงอาจจะก่อความเดือดร้อนรำคาญ ให้กับชุมชนได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าถึงชุมชนเข้าถึงกำนันผู้ใหญ่บ้าน เข้าถึงชุมชน สร้างความรู้ความเข้าใจอธิบายให้เหตุให้ผล ว่าบริษัทมีความปรารถนาดีจำเป็นกำลังต้องการกำลังทำการแก้ไขนะครับหรือมีสิ่งใดที่จะต้องการความช่วยเหลือสนับสนุนจากชุมชนก็ต้องขอร้องขอความช่วยเหลือในการสนับสนุนนะครับเพื่อที่จะให้การดำเนินการของบริษัทนั้นเป็นไปด้วยดีนะครับ ครับนี่ก็เป็นวิธีการต่างๆที่ทางฝ่ายนายจ้าง และลูกจ้างควรจะทำควรจะใช้ ให้มองไปในทางบวกนะครับเพราะยังไงเสียเมื่อ การนัดหยุดงานยุติลง อาจจะด้วยการเจรจาต่อรองกันเองทำข้อตกลงกันได้เอง หรืออาจจะด้วยการชี้ขาดโดยการบังคับก็ตาม ทั้งสองฝ่ายก็จะต้องกลับเข้ามาทำงานอยู่ด้วยกันอยู่ดีเพราะนั้นต้องรักษาความสัมพันธ์รักษาความเข้าใจที่ดีด้วยกันเอาไว้นะครับ เพราะนั้นก็ สำหรับบทที่7นี้นะครับ ก็จะจบลงเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ก็จะยุติเพียงเท่านี้คราวหน้าก็จะเป็นบทที่8นะครับซึ่งเราก็จะพบกันในคราวหน้าขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับกรุณากดติดตามแล้วก็แนะนำผู้ที่เรียนด้านนี้ผู้ที่ทำงานด้านนี้ได้กดติดตามเพื่อที่จะเป็นวิทยาทานต่อไปในวงกว้างต่อไปนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ